สวัสดีและทักทายท่านผู้ชมทั้งทางเพจและ YouTube UDD news Thailand นะคะ วันนี้คณะกรรมการนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จากศูนย์ท่าพระจันทร์ ศูนย์รังสิตและศูนย์ลำปางนะคะ จะร่วมกันยื่นคำแถลงไม่คัดค้านการประกันตัวตะวันแฟรงค์นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เรามารับฟังคำแถลงจากน้องๆกันค่ะ
เพื่อนเราจากคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ทั้ง3ศูนย์เนี่ยมาร่วมยื่นไม่คัดค้านการประกันตัวของตะวันแล้วก็แฟรงค์เดี๋ยวจะให้ทั้ง3คนเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทั้ง3ศูนย์เนี่ยอธิบายในรายละเอียดที่มายื่นคำแถลงในวันนี้นะครับ
ครับก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนและก็ทุกคนที่ดูอยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้พวกเราคณะกรรมการนักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์3ศูนย์ซึ่งรวมทั้งศูนย์ลำปางศูนย์รังสิตและศูนย์ท่าพระจันทร์ได้มาที่ศาลอาญารัชดาเพื่อที่จะยื่นแถลงการไม่คัดค้านการให้ประกันตัวตะวันและแฟรงค์นะครับผมโดยแถลงการของเราเนี่ยจะมีสาระสำคัญอยู่3ประเด็น1ก็คือเรายืนยันว่าตะวันกับแฟรงค์เนี่ยควรจะได้รับสิทธิการประกันตัว 2 เรายืนยันว่าในคดีนี้ไม่มีความจำเป็นในการจับกุมหรือคุมขังผู้ต้องหาทั้งสองนะครับและอย่างสุดท้ายเราจะยืนยันว่าการให้ประกันตัวตะวันและแฟรงค์เนี่ยเป็นการที่สมควรและเป็นสิทธิที่ถูกต้องตามหลักกฎหมายทุกประการครับผม แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปยื่นเนี่ยเราจะทำการอ่านแถลงการนะครับ ข้าพเจ้าเป็นนักศึกษานิติศาสตร์เป็นอนาคตของชาติและอนาคตของวงการกฎหมายไทย ข้าพเจ้าผู้เป็นตัวแทนของนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ในนามของคณะกรรมการนักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นตัวแทนของนักศึกษาที่ได้รับคัดเลือกผ่านระบบเลือกตั้งภายในมหาวิทยาลัยอย่างเป็นธรรม ข้าพเจ้าเป็นเยาวชนที่เพียงหวังได้เติบโตในสังคมที่ปลอดภัยอันที่ผู้มีอำนาจยึดต่อการพิทักษ์สิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และความเป็นธรรมทางกฎหมาย ข้อที่2ข้าพเจ้าขอเรียนว่าในทางกฎหมายคดีนี้ คดีของตะวันและแฟรงค์ยังไม่ได้รับคำพิพากษาจากศาลฎีกาซึ่งเป็นศาลสูงสุดในแผ่นดินจึงสามารถเรียกได้ว่าเป็นคดีนี้ยังไม่ตัดสินคดีถึงที่สุด ภายใต้หลักของกฎหมายเมื่อบุคคลใดได้กระทำความผิด หากยังไม่มีคำพิพากษาอันถึงที่สุด จากปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำผิดไม่ได้ ผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวจึงมีสิทธิในการประกันตัวก่อนมีคำพิพากษาจากศาลสูงสุดซึ่งเป็นสิทธิพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญมาตรา 29 นะครับ ดังนั้นเมื่อเจ้าพนักงานหรือศาลได้รับคำร้องให้ปล่อยตัวชั่วคราวศาลหรือเจ้าพนักงาน จะต้องออกคำสั่งอย่างด่วนที่สุดและจำเลยจะต้องได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ซึ่งเป็นไปตามมาตรา 107 ประมวลกฎหมายวิธีการพิจารณาความอาญา ข้อที่ 3 เมื่อผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองเป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหา จึงต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขาทั้งสองเป็นผู้บริสุทธิ์ ดังนั้นการจับกุมหรือคุมขังทั้งสองให้กระทำได้ เพียงเท่าที่จำเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้หลบหนี ข้าพเจ้าจึงขอเรียนว่าในคดีนี้ไม่มีความจำเป็นในการจับกุมหรือคุมขังผู้ถูกกล่าวหาทั้งสอง เนื่องจากผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองไม่เคยมีพฤติการหลบหนี ไม่ได้ขัดขวางการจับกุมที่บริเวณหน้าศาลอาญาโดยเจ้าพนักงาน และเป็นเพียงประชาชนธรรมดา สามัญชนทั่วไปไม่มีอำนาจหรืออภิสิทธิ์ใด ๆ ที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลง ตัดแปลง หรือปลอมแปลง หรือการยุ่งเกี่ยวอันใดกับพยานหลักฐานได้ เพราะฉะนั้น ภายใต้หลักกฎหมายและเหตุผลที่ข้าพเจ้าได้กล่าวไป ข้าพเจ้าขอเรียนต่อศาลให้เห็นถึงความจำเป็นในการปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกันต่อหน้าบทกฎหมาย และยึดหลักการทางกฎหมายอย่างเคร่งครัด หากมีผู้ใดยื่นคำร้องขอประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสอง ข้าพเจ้าขอยืนยันว่าไม่มีความเห็นคัดค้าน เห็นว่าเป็นการสมควรและเป็นสิ่งถูกต้องตามหลักกฎหมายทุกประการ ขอให้ได้โปรดรับความเห็นของข้าพเจ้าสู่สำนวนเพื่อประกอบพิจารณา คณะกรรมการนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์ท่าพระจันทร์ คณะกรรมการนักศึกษา คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์ลำปาง คณะกรรมการนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต ครับผมขอบคุณมากครับที่สื่อมวลชนมีคำตอบคำถามอะไรไหมครับ
เรามายื่นแค่ขอไม่ให้คัดค้านอย่างเดียวถูกไหมครับ
ไม่คัดค้านการให้ประกันตัวครับผม
แล้วมองว่าวันที่ 1ที่จะถึงเนี่ยเป็นการผัดที่ 4ทางเราจะมีความเคลื่อนไหวอะไรต่อ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังมีการคุยกันภายในแล้วว่าถ้าเกิด มีการขังต่อหรืออะไรหรือการไม่ให้ประกันตัวเนี่ยอาจจะต้องยกระดับในการที่ไปคุยกับกลุ่มอื่นด้วยนะครับกลุ่มอื่นก็คืออาจจะเป็นนักศึกษาจากคณะอื่นๆ แล้วก็คณะอาจารย์ด้วยครับผม
จะเป็นในเครือของธรรมศาสตร์อย่างเดียว
คิดว่าคงเป็นอย่างนั้นครับผม
เพราะในกลุ่มของเพื่อนตะวันเนี่ยพวกนี้เขาจะมาร่วมด้วย
ก็คือไม่ว่าใครที่จะมายื่นหรือมาอะไรก็ตามเราพร้อมที่จะ support กันอยู่แล้ว แล้วก็ ผมเชื่อว่า ถ้ายังมีความยุติธรรมหลงเหลืออยู่บ้างเนี่ยการที่ไม่ให้เขาประกันตัวเนี่ยมานานขนาดนี้มันควรยุติลงได้แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดอัยการเนี่ยมีความยุติธรรมอยู่บ้างเนี่ยการกระทำของเขาเนี่ยมันไม่ได้เข้าข่ายความผิดอะไรเลยเนี่ย ก็ควรเห็นสมควรไม่ส่งฟ้องซะ
ครับ
มีอะไรไหมอ่ะ มีนะครับ
ถ้ามีนะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวยืนเฉยๆก็
มากเลยนะครับอ๋อเดี๋ยว
อ๋อ ขอบคุณครับ ไปไหม
โอเคนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ